สวัสดีครับผมเด็กชายนภัสตั้นเพียรครับ มาจากห้องสามเจ็ดครับเลขที่สามรับบทเป็นโจรครับ
สวัสดีครับผมธนกิจโอภาสครับอยู่มสามทับเจ็ดครับเลขที่สี่ครับวันนี้มารับบทเป็น อาจารย์ยิบพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภากรพุทธธรรมครับ ผมอยู่ชั้นมัธยมสามทับเจ็ดครับเลขที่สิบผมมาเป็น ประชาชนที่ช่วยคนแก่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรศักดิ์ต้นผล เลขที่สิบสามห้องสามทับเจ็ดครับ รับบทเป็นคนถ่ายวิดีโอครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชานาสมาศรีค่ะ เลขที่ สิบแปด อยู่มสามทับเจ็ดค่ะ รับบทเป็นตำรวจคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนวลทิพย์ศรีสุวรรณมสามทับเจ็ดเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หนูรับบทเป็นตำรวจค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนัทธิมาทับทิมเลขที่สามสิบรับบทเป็นตำรวจ
เฮ้ยมึงทำอะไร เอากระเป๋ามา เฮ้ย เจ้าอยู่แถวนี้
ไปกันเถอะไปช่วยเหลือพลเมืองงงๆ ไม่ใช่ใช่คุณตำรวจคนนี้ต่างหาก อ๋ออผิดคน ได้เวลาเข้าคุกแล้วไอ้โจร คุณครับนี้ใช้กระเป๋าคุณไหมครับ ใช่แล้วขอบคุณมากนะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนี้คนดีจริงๆเลย ขอให้โชคดีนะไอ้หนุ่ม
พวกเราขอจบการนำเสนอท่าแม่ไม้มวยไทยเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ពីរ បី ពីរ មួយ ពីរ បី បី មួយ ពីរ បី បួន មួយ ពីរ បី ប្រាំ មួយ ពីរ បី ប្រាំមួយ មួយ ពីរ បី ប្រាំពីរ។